หนูเนี่ยจะเป็นเด็กกิจกรรมเราก็จะกลับลงกลับบ้านนะคะช้าอยู่โรงเรียนแบบถึงเย็นเลยค่ะแล้ววันนั้นน่ะเหมือนกับว่าเราอ่ะมีเรียนเลิกเย็นเลิกประมาณหกโมงเย็นนะคะหกโมงเย็นช่วงหน้าหนาวมันก็จะมืดๆเนาะมืดไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เราต้องมีเรียนตึกเจ็ดซึ่งตึกเจ็ดอ่ะมันจะอยู่หลังวิทยาลัยเลยแบบหลังสุดเลยข้างหลังก็จะมีตึกเจ็ดเอาไว้เรียนนะคะเป็นตึกช่างตึกอะไรเงี้ยซึ่งเราจะเรียนอยู่ตึกนู้นแล้วเราก็จะต้องไปเอาเอกสารที่จะต้องเอามาให้อาจารย์เซ็นเรื่องกิจกรรมค่ะที่ตึกเจ็ดด้วยก็เลยจะกลับช้ากว่าเพื่อนทุกคนในห้องวันนั้นก็จะมีหนูแล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนนะคะขอใช้นามสมมติว่า A กับ B ก็มี A กับ B อยู่ด้วยแล้วก็มีหนูทั้งหมดก็เป็นสามคนวันนั้นก็คือเราก็หลังจากที่เราทำธุระที่ตึกเจ็ดเสร็จแล้วเราก็จะเดินกลับแล้วหนูอ่ะหิวน้ำหิวน้ำมากก็เลยแบบเออเดี๋ยวมึงเดินไปก่อนเดี๋ยวกูตามไปกอดก็บอกเพื่อนเพื่อนก็บอกอ่ะโอเคมึงรีบตามมานะเพราะมันมืดหนูก็ซื้อน้ำเสร็จปุ๊บแล้วหนูก็เดินกลับค่ะเออคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตรงนั้นอ่ะมันจะมีสนามบอลแล้วก็มีสนามบาสสนามบาสเนี่ยมันก็จะมีสแตนบนสแตนนั้นอ่ะมันจะมีเด็กผู้ชายนั่งอยู่สองสามคนก็จะไม่เดินผ่านหน้าสแตนอยู่แล้วเพราะเรากลัวโดนแซวแล้วก็จะเดินอ้อมด้านหลังสแตนซึ่งด้านหลังสแตนเนี่ยมันก็จะมีจุดทิ้งขยะจุดใหญ่อะค่ะก็มีต้นไม้อยู่ตรงนั้นด้วยเป็นต้นไม้ไม่ใหญ่มากประมาณต้นกลางๆอะค่ะก็ก็ใหญ่อยู่แต่ไม่ได้ใหญ่มากเราก็เดินผ่านตรงนั้นแล้วในระหว่างที่เราเดินผ่านนะคะเราก็เห็นคุณลุงคนนึงเขาก็ยืนเหมือนแบบก้มๆเงยๆแบบไม่ได้ก้มๆเงยๆอารมณ์แบบก้มหาของแบบก้มลงหาของที่พื้นอย่างเงี้ยค่ะคนยืนก้มอะค่ะแล้วยืนหาของหาหาไม่เจอแต่ว่าเขายืนหันหลังให้เรานะเขาไม่ได้หันหน้าเราก็แบบสงสัยว่าเอ๊ะใครวะอะไรเงี้ยไปยืนหาของก็เลยแบบใจดีอยากจะไปช่วยเขาหาของก็เลยเดินเข้าไปแล้วบอกลุงหาอะไรอยู่ให้หนูช่วยหาไหมอะไรเงี้ยคุณลุงเขาก็ตอบตอนแรกเขาก็ยังไม่ตอบรอบแรกถามไปก็ยังไม่ตอบก็ถามอีกลุงหาอะไรให้หนูช่วยหาไหมรอบสองก็ยังไม่ตอบจนถามรอบที่สามลุงคะมีอะไรให้หนูช่วยหาไหมเห็นหานานแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยตอบมาว่าไม่ต้องหาของเดี๋ยวหาเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่คือแบบเขาตอบแบบเสียงห้วนๆพูดไม่เพราะอ่ะแบบพูดพูดไม่ค่อยชัดเขาตอบแบบไม่ต้องเดี๋ยวหาเองหาของอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วทีนี้หนูก็หนูก็เลยแบบเอ้ยทำไมพูดจาไม่เพราะวะ <laughs> ตอนนั้นในใจคือนึกว่าทำไมถึงพูดกับเราไม่เพราะเลยเป็นลุงภารโรงคนใหม่เหรอเราก็แบบน้อยๆนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังจะดันทุลังจะช่วยเขาต่อเอ้ยเดี๋ยวหนูช่วยหาอย่าเห็นหานานแล้วมาเดี๋ยวหนูช่วยหาที่เราพูดอยู่อะค่ะเราก็เห็นเราก็แบบมองมองซ้ายมองขวาด้วยอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเห็นเด็กผู้ชายมันก็มองเรามันก็คุยอะไรก็ไม่รู้จิ๊บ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 กันเราก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าสงสัยเห็นความสวยของเรามันก็เลยแซวเราวันนี้แล้วทีนี้หนูก็เลยแบบลุงเดี๋ยวหนูช่วยหามาอะไรอย่างงี้หนูก็ตื้อเขาเขาก็จนสุดท้ายเขาลุกขึ้นยืนตัวตรงค่ะแล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องแบบตวาดเสียงดังอะค่ะแบบไม่ได้เชิงตวาดเสียงดังนั้นแต่เหมือนแบบเสียงเย็นๆเสียงแบบดุอย่างเงี้ยค่ะใส่เราเลยเราก็แบบขนลุกซู่ขึ้นมาเลยอยู่ๆก็ขนลุกขึ้นมาแล้วก็แบบมันน่ากลัว คือเสียงตอนนั้นที่เขาตวาดใส่เราอะเรารู้สึกได้ว่ามันน่ากลัวมากแล้วก็ในใจนึงก็คิดว่าทำไมต้องดุด้วยอะไม่เห็นต้องดุเลยอีกใจนึงก็ทำไมมันน่ากลัวจังวะมันจะแปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคไม่เป็นไรไม่ให้ช่วยก็ฉันก็ไม่ช่วยก็ได้โอเคไปก็ได้อะไรอย่างงี้ก็เลยบอกอ่ะโอเคงั้นหนูไปแล้วนะลุงหาไม่เจอก็ให้ป้าแม่ป้าเขามาช่วยหาก็ได้ถ้าหาอะไรไม่เจออะไรเงี้ยก็บอกเขาเสร็จแล้วเราก็เดินไปเดินเดินเดินไปแล้วก็เดินกึ่งวิ่งนะคะเพื่อที่จะรีบไปหาเพื่อนเราซึ่งเพื่อนเราอ่ะมันเดินนำหน้าเราไปแต่ว่าระยะทางอ่ะมันก็มันถามมันไกลไหมมันก็พอสมควรในระยะนั้นน่ะคือเขาก็จะเห็นเราว่าเราทำอะไรอยู่เห็นตัวเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือแบบจะมองเห็นเราชัดอะก็ไม่ได้ไกลมากเป็นระยะที่เดินวิ่งได้หนูก็เดินกึ่งวิ่งไปหาเพื่อนเพื่อที่จะได้ไปทันเขาและทีนี้เพื่อนมันก็ทักเรามาก่อนเลยว่าเอเอมันก็ทักเรามาก่อนเลยว่าเดือนมึงคุยกับใครอะเมื่อกี้คุยกับคุณลุงคุณลุงก็หาของหาไม่เจอกูช่วยเขาหาของแต่เขาบอกว่าไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เห็นจะต้องมาดุเราก็บอกเราบ่นเนี่ยทำไมต้องมาดุเราด้วยก็ไม่รู้เราจะหวังดีจะช่วยหาของอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนสองคนมันก็มองหน้ากันแล้วมันก็แบบมันก็แบบทำหน้าตกใจอะแบบแบบทำหน้าเหวอๆอะว่าลุงเหรออืมอ๋ออ๋อเออเออแล้วเขาหาเจอยังอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถามเราก็เราก็เลยบอกไม่รู้เหมือนกันช่างเขาเหอะอะไรเงี้ย <laughs> งอนงอนว่าเออช่างเหอะก็เดินไปอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังติดอยู่ในใจนะคะว่าเขาเป็นใครเพราะว่าเขาแต่งตัวเหมือนไม่ใช่ลุงลุงภารโรงที่ที่โรงเรียนอะเขาแบบใส่เขาใส่กางเกงยีนแบบกางเกงยีนแบบเป็นสียีนนะคะกลมๆยีนยีนแล้วก็ใส่เสื้อแบบสีฟ้าสีขาวแบบหนูไม่มั่นใจนะหนูจำรายละเอียดไม่ได้ว่าเป็นลายดอกหรือพื้นธรรมดาค่ะแต่งตัวปกติเลยแต่ว่าเขาไม่แต่งตัวเหมือนภารโรงที่โรงเรียนไงคะซึ่งภารโรงกับคุณภารโรงกับคุณป้าแม่บ้านอ่ะหนูจะรู้จักเกือบหมดเพราะว่าเราสายกิจกรรมเนาะเราก็จะต้องแบบรู้จักทุกคนเราก็แบบไม่เคยเห็นหน้าเขาเราก็ตกแอบแอบตกใจนิดนึงว่าแบบว่าใครอะไรอย่างเงี้ยแบบเออหรือว่าจะเป็นคนข้างนอกเขาเข้ามาข้างในหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ยังพูดไม่ชัดอีกอ่ะแต่เราก็ยังไม่ได้คิดอะไรเราก็พออย่างนั้นก็ผ่านไปแต่มันก็ยังติดในใจว่าแล้วเพื่อนมันจะตกใจทำไมเราแค่ช่วยคนหาของตกใจทำไมวะก็แค่ช่วยหาของอะไรประมาณนี้ก็ก็สงสัยผ่านไปประมาณวันสองวันนะคะประมาณนี้เราก็แบบคลายความสงสัยด้วยการถามเพื่อนว่าเฮ้ยมึงวันนั้นน่ะถามจริงๆจะตกใจอะไรแค่แบบช่วยลุงเขาหาของทำไมต้องทำหน้าแบบตกใจอะไรขนาดนั้นมันก็เลยแบบจับไหล่เราตบไหล่แมะมาที่ไหล่เราแล้วก็บอกว่าเดือนมึงตั้งใจฟังกูดีๆนะเพื่อนวันนั้นน่ะกูไม่เห็นมึงคุยกับใครเลยคือเพื่อนก็บอกว่ากูกูกับไอบีอ่ะยังบอกอยู่เลยว่ามันบ้าหรือเปล่าว่ามันคุยกับถังขยะมันเห็นว่าหนูคุยกับถังขยะ <laughs> ตรงนั้นมันเป็นแบบว่าเยื้องๆกันนะคะมันจะเป็นถังขยะแล้วเหมือนกับเพื่อนอ่ะมันเห็นว่าเราอ่ะคุยกับถังขยะมันบอกแล้วมันก็คุยกันว่าเนี่ยกูยังบอกไอบีอยู่เลยว่าเนี่ยถ้ามึงมานะเดี๋ยวจะล้อมึงว่ามึงอ่ะเป็นบ้าคุยกับถังขยะหนูไม่ได้คิดเลยนะว่าตอนนั้นน่ะว่ามันว่าเป็นผีหรืออะไรคือดูคิดว่าเป็นคนเพราะคือดูยังไงก็คนน่ะไม่น่าใช่สิ่งที่ไม่มีชีวิตหรือว่าพลังงานน่ะอะไรสักอย่างอ่ะไงก็เป็นคนขามีแขนปกติแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่แบบมันผิดปกติด้วยแหละอันนี้หนูลืมบอกไปว่าเขาไม่ใส่รองเท้า ซึ่งถ้าเป็นเราปกติเนี่ยเราก็จะใส่รองเท้าค่ะหลังจากเหตุการณ์วันนั้นนะคะเออหนูก็เหมือนกับไปถามลุงกับป้าที่เขาเป็นภารโรงอะค่ะเออเหมือนมีใครรู้จักคุณลุงคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้คุณลุงกับคุณป้าที่เขาเป็นภารโรงเขาก็บอกว่าอ๋อมีสิเนี่ยเจอประจำเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วพอเขามีสิก็คือแบบเอ้ยใช่ใครๆเขาก็เจออยู่ๆก็แบบว่าเอาเชือกไปแขวนคอแล้วก็ดิ่งลงมาตายอะแบบว่าบางคนก็เจอบางป้าเขาก็บอกนะคะว่าบางทีก็เจอเนี่ยก้มหาของแล้วก็หันหน้ามาก็แบบว่าไม่มีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบเป็นเงาดำๆกลุ่มควันดำๆที่หน้าค่ะทุกอย่างก็คือเป็นคนนะคะแต่หันหน้ามาคือไม่มีหน้าคืออันนี้มันเป็นข่าวเลยนะเอ่อคนเนี้ยคือเขาเป็นแรงงานต่างด้าวภาวะซึมเศร้าแล้วแบบว่าเครียดเรื่องเงินเรื่องอย่างนี้ด้วยค่ะค่ะผูกคอตายที่ทางเดินคือทางเดินในวิทยาลัยหนูเขาจะปลูกต้นไม้เป็นจุดๆๆๆไว้แล้วไปผูกคอตายที่ต้นไม้ต้นนั้นข้างๆถังขยะมันยิ่งกว่านั้นก็คือต้นไม้ต้นนั้นน่ะมันตรงข้ามกับบ้านพักผอ.ซึ่งตอนแรกกับผอ.อยู่และทีนี้เหมือนกับอันนี้คนเขาเล่ามานะคะป้าป้าแม่บ้านลุงแม่บ้านอะไรเงี้ยเขาเล่ามาแล้วก็มีเพื่อนในวิทยาลัยเขาเล่ามาว่าเหมือนกับผอ.อ่ะเขาเคยเห็นแบบเขาอยู่ไม่ได้เหมือนกับเปิดหน้าต่างมาเงี้ยก็จะเจอแบบกลางคืนเงี้ยค่ะเปิดหน้าต่างมาก็จะเจอคนแบบผูกคอตายก็เลยแบบไม่มีใครอยู่เลยบ้านหลังนั้นป้าแม่บ้านเนี่ยเขาจะเขาจะต้องมาเปิดโรงเรียนตอนเช้าลุงยามอะไรเงี้ยเขาจะต้องขับรถลงตามโรงเรียนตามดูตามโรงเรียนใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าจะเจอจะเจอแบบบางทีเป็นเงาบ้างบางทีก็เป็นตัวเลยอะไรเงี้ยจนเขาแบบชินกันแล้วพอแบบสองสามเดือนแล้วไม่ไปไหน